3เคล็ดลับเรียกลูกค้าค่ะ มาฟังดูนะคะว่าเป็นยังไงก็คือการที่เรามีความรู้สึกคิดให้น้อยสนุกให้เยอะค่ะ มีความสุขตลอดทั้งวันเลยนะคะ อันแรกนะคะก็คือการยิ้มค่ะ ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ใด ๆขึ้นมา กับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีนะคะ ให้ยิ้มเข้าไว้ค่ะ เมื่อเรายิ้มนะคะ สมองของเรานะคะจะหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขออกมาค่ะ แล้วก็จะทำให้ร่างกายของเรามีความสุขนะคะ แล้วก็สามารถดึงดูดและเรียกลูกค้าได้ค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือการ ไม่ลังเลสงสัยค่ะ ในสิ่งที่เราจะนำเสนอกับลูกค้านะคะ เรานำเสนอไปเลยค่ะ ข้อที่3นะคะ อย่าเคร่งเครียดในการทำงานมากเกินไปค่ะ ต้องทำงานด้วยความสุขสนุกสนานผ่อนคลายล้านลาทั้งวันเลยค่ะ